อ่าก่อนที่จะไปถ่ายรุ่นรถที่ เอฟ ซี ขอมานะครับ เมื่อกี้มีรถมาลงเพิ่มอีก แปด คัน เมื่อวานก่อนก็มา วันนี้พี่ต่ายก็เลยจะพาไปดูกันก่อนว่าเราจะเลือกเอาเป็นรุ่นไหนกันดี เดี๋ยวขอปรับเจ้าตัวกล้องนิดหนึ่งทำไมดูเหมือน แมป อืมอืมเออช่างมันเถอะ <laughs> ครับ ก็มาดูกันนะครับ มา เยอะมากๆ เยอะมากๆ เดี๋ยวมีของ เอฟ ซี ท่านใดบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบแจ้งอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็รู้สึกว่าเจ้าตัวแถวด้านหน้า แถวด้านหน้าก่อนดีกว่า แถวนี้แถวนี้ก่อนดีกว่า อ่าครับ ก็ เจ้าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด X Series นะครับ ตัวนี้ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series เป็นตัว สี่ ประตูนะ ตัวนี้ราคาอยู่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ธรรมดานะ แล้วคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว X Series เช่นเดียวกัน X Series สีขาวตอนนี้มาลงเยอะมากๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่จองไว้ก็รอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่ง อ่ามี เอฟ ซี ที่อยู่สุรินทร์นะครับ น้องเบนซ์ถาม sport bar มาเท่าไหร่ ประมาณสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่แหละเบนซ์เนี่ย <laughs> ไปซื้อใส่เอาเด้อ <laughs> ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นั่นเอง คันนี้ราคาเงินสดอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สีบรอนซ์เงิน เราจะไปถ่ายคันไหนกันดี เจ้าคันนู้นที่จอดอยู่ โอ้ย X Series เหมือนกันนะครับ เลยคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Spark Spark ตัวนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเป็น หนึ่งจุดเก้า หรือว่า สามจุดศูนย์ แป๊บหนึ่งดูกันนะ แปดสิบเจ็ด ครับ ตัวนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท สีขาวนะครับ สีบอลเงินเพิ่มอีก เจ็ดพัน นั่นเอง คันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander สามจุดศูนย์ เกรด M คันนี้จะเป็นของอ่าลูกค้าพี่ต่ายนะครับ จะเป็นของพี่สุทินที่อยู่อำเภอห้วยลาด เป็นญาติของพี่สุทินที่เป็นลูกค้าแนะนำมาตลอด เดี๋ยวพี่ต่ายจะเอาไปล้างฝุ่นออกแล้วจะมาถ่ายให้ดู สีบรอนซ์เงินครับ คันนี้ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนะ แล้วก็อีกเจ้าคันนี้นะครับ เจ้าคันนี้พี่ต่าย อ่าจะเป็นตัว แอล ดี เอ นะครับ คันนี้จะเป็นเจ้าตัว แอล ดี เอ Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีเทานะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนั่นเอง คันนี้เพิ่งลงนะครับคันนี้เพิ่งลง ก็จะเป็นเจ้าตัว All New Mu X Grade Ultimate นะครับก็ราคาเงินสดอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แต่เครื่อง สามพัน ก็จะบวกเพิ่มประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ไหมประมาณนี้ คันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว X Series เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน สีขาวมุก สี่ประตูยกสูง อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Spark Spark ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวเครื่อง สามพัน พี่ต่ายจำได้ ครับก็คันนี้นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเป็น Spark สีเทาแต่เดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูถ้าใครอยากดูละเอียดแจ้งมานะครับอยากดูคันไหนบอกมาบอกมา อันนี้จะเป็นเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ Space Cab นะ หนึ่งจุดเก้า เกรด S หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทสีบรอนซ์เงิน แล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขาเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S เกียร์อัตโนมัติราคาเงินสดอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทขายดีมากๆนะครับเจ้าตัวเกรด S ตัวนี้ เจ้าตัวนี้เขาเป็นใครนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเอง อ่าคันนี้ราคาเงินสด แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเป็นสีบรอนซ์เงินใครสาวกสีบรอนซ์เงินนะครับก็อ่าแจ้งมาแจ้งมา แต่บรอนซ์เงินวันนี้มีแน่ๆแหละครับ อ๋อเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยคันนี้ราคาจะเพิ่มเป็น เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เออ นี่นี่นี่ อ่าอัตโนมัติเกียร์อัตโนมัติมาคันนี้คันนี้คันนี้ เป็นรุ่นไหนคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ราคาเงินสด แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทซึ่งนะครับมี เอฟ ซี ของพี่ต่ายขอมาเช่นเดียวกันระหว่าง ให้เทียบรุ่นนะครับซึ่งพี่ต่ายเคยเทียบไปแล้วแหละแต่ยังไม่บอกว่าให้เทียบเป็นรุ่นไหนแล้วก็จะมีอ่า เอฟ ซี ทั้งเพจนะครับเขาเปลี่ยนรุ่นตอนแรกเปลี่ยนจาก ตัว แอล ดี เอ นะครับมาเป็นเกรด Z แล้วตอนนี้ขอเปลี่ยนจากตัว Z ไปเป็น แอล ดี เอ เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวก็จะมีการเช็ครถกันให้นะครับว่าจะทันไหมซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วพี่ต่ายก็อยากให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านตัดสินใจชัวร์ๆนิดนึงอ่าเราจะได้ตามรถให้ถูกเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยรถก็จะไม่ได้อีกแหละเออจะไม่ได้ตามวันที่เราต้องการนะมันได้แหละแต่ว่าจะช้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้รุ่นปุ๊บอ่ะก็จะได้รีบวิ่งตามรุ่นไงให้ถูกคันนี้นะครับจะเป็นเกรดเดียวกันนะครับก็จะเป็น All New Mu X เกรด Ultimate นั่นเองหนึ่งล้าน สี่แสนสาม หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาท เนี่ย คันนี้จะเป็นสีดำนะครับสีดำสีดำใครเป็น เอฟ ซี สีดำก็เดี๋ยวพี่ต่าย จะมาถ่ายให้ดู สวยทั้งคู่สวยทั้งคู่ แล้วก็คันนี้นะครับน้องชัยยันจาก เฉลิมพระเกียรติโคราชจองไว้แต่ว่ารถยังไม่มานะของเรายังไม่มาอย่าเพิ่งดีใจนะเดี๋ยวพี่ต่ายเช็คให้นะครับว่า ขอสลับคิวสลับอะไรอย่างนี้ได้ไหมเผื่อมีลูกค้าท่านใดที่ไม่พร้อมนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูให้นะครับอันนี้ถ่ายให้ดูก่อนว่ารถคันนี้ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันเออเดี๋ยวเช็คสต็อกดูก่อนดีไม่ดีอาจจะเป็นของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับราคาเงินสด แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท อ่าเป็นเกียร์ธรรมดาด้วย เจ้าคันนี้เจ้าคันนี้อ่ะดูเลยก็ได้นะครับดูจากลักษณะไฟหน้าของเขาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจะต้องเป็นเจ้าเกรด แอล ดี เอ แน่นอน Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะครับคันนี้ อืม คันนี้จะเป็นเจ้าตัวเกรด Z คันนี้จะเป็นรถของอ่าเซลหนึ่งนะครับถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดก็ใครอยากดูคันนี้ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจัดการถ่ายให้ ถ่ายแน่นอนครับถ่ายแน่นอน สเปคว่าเขาไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยแม็กอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย คันนี้ใครคันนี้ก็จะเป็น Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีเทานะครับราคาอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท มีใคร เอฟ ซี สีเทาที่เป็นตัวแคปไหม คันนี้ตัว S นะครับถ้าเป็น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทแต่ว่าถ้าเป็นออโต้จะอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทเรามาดูว่าเขาเป็นออโต้หรือธรรมดา คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ มีใครอยากดูไหม แล้วก็นี่นะครับก็จะเป็นเจ้าคันนี้ก็จะเป็นรถของพี่เน็กถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด M นะราคาอยู่ หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาทของพี่ต่ายของพี่เน็กจะไม่เหมือนกันนะจะเหมือนกันแต่ตัวรถตัวรถสีรถอะไรเงี้ยเหมือนกันแต่ แตกต่างที่เครื่องยนต์ของพี่เน็กจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ของพี่ต่ายจะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นั่นเอง คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ หกแสนห้าพัน บาทแต่มาดูว่าเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดาครับ หกแสนห้าพัน บาทถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติอยู่ หกแสนสี่หมื่น บาท คันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Spark นั่นเอง หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับสังเกตได้จากเจ้ากระจังหน้าเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง สามพัน ก็จะมีสติกเกอร์บอก คันนี้คันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ เหมือนกันสีเดียวกันรุ่นเดียวกันก็คือจะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นั่นเอง พามพามพามคันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว X Series สี่ ประตู Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับ เป็นตัวยกสูง สำหรับ เอฟ ซี ที่ขอเทียบรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นไหนเทียบกับรุ่นไหนยังไม่บอกยังไม่บอกเดี๋ยวพี่ต่ายเทียบให้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะก็จะเป็นโดยรวมนะครับที่มีรถจอดอยู่ทั้งหมดตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางทีมงานที่ปรึกษาการขายหรือว่าน้องๆเซลล์นะครับรีบโทรแจ้งรถคุณลูกค้ามาแล้วเราก็ไปดูวันกันได้เลยแต่วันนี้นะครับเราจะไปดูรถรุ่นไหนกัน เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูเชิญครับ